เก้า สัญญาณอันตรายจากอาการปวดหัวที่ต้องรีบไปพบแพทย์ หนึ่ง โรคและอาการเจ็บป่วยทางกายอื่นๆที่เกิดร่วมกับอาการปวดหัวเช่นมีไข้หนาวสั่นเหงื่อออกตอนกลางคืนปวดกล้ามเนื้อน้ำหนักลดมีประวัติโรคมะเร็งการติดเชื้อหรือภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่องเช่น เอช ไอ วี ผู้ที่รับประทานยาบางประเภทเช่นยาสเตียรอยด์ยาละลายลิ่มเลือดยากดภูมิคุ้มกันประวัติเหล่านี้บ่งบอกถึงโรคติดเชื้อการอักเสบและการแพร่กระจายของมะเร็ง สอง อาการแสดงผิดปกติทางระบบประสาท ได้แก่พฤติกรรมหรือบุคลิกภาพเปลี่ยนไปจากเดิมแขนขาอ่อนแรงขาหรือการรับรู้ประสาทสัมผัสผิดปกติ การมองเห็นหรือการได้ยินผิดปกติ สาม อาการปวดหัวที่เริ่มต้นหลังตื่นนอน มักบ่งบอกถึงภาวะความดันในกะโหลกศีรษะสูง สี่ อาการปวดหัวที่เกิดขึ้นรุนแรงอย่างเฉียบพลัน ซึ่งมักใช้เวลาเป็นเสี้ยววินาทีบ่งบอกถึงภาวะวิกฤตของหลอดเลือดสมองตีบและแตก ห้า อาการปวดศีรษะครั้งแรกหลังอายุ ห้าสิบ ปี แม้ว่าโรคปวดศีรษะปฐมภูมิหลายๆชนิด อาจเริ่มต้นครั้งแรกหลังอายุ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี โดยโรคปวดศีรษะปฐมภูมิไม่ใช่อาการปวดหัว ที่มีผลจากการรับยาแต่เป็นการปวดหัวจากความเครียดไมเกรนอาการปวดหัวแบบผสมและปวดหัวแบบเป็นชุดๆแต่อายุที่มากขึ้นมักสัมพันธ์กับโรคอื่นๆที่อาจเป็นสาเหตุของอาการปวดหัวได้ที่พบบ่อยเช่นก้อนเนื้องอกการติดเชื้อของระบบประสาทส่วนกลางการอักเสบของหลอดเลือด ดังนั้นผู้ป่วยที่มีอาการปวดศีรษะครั้งแรกหลังอายุ ห้าสิบ ปี จึงควรได้รับการเอ็กซเรย์สมองทุกรายถึงแม้ว่าจะไม่พบความผิดปกติ จากการตรวจร่างกายทางระบบประสาท หก ลักษณะการปวดศีรษะต่างจากอาการปวดหัวที่เป็นประจำ โดยเฉพาะอาการปวดศีรษะที่รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆโดยที่ไม่มีช่วงเวลาหายปวดหรือมีความถี่และความรุนแรงมากขึ้น เจ็ด อาการปวดศีรษะที่แย่ลงเมื่อไอหรือเบ่ง มักสัมพันธ์กับความดันในกะโหลกศีรษะสูงขึ้นเช่นกัน แปด อาการปวดศีรษะที่แย่ลงเมื่อมีการเปลี่ยนท่าทาง เช่น ปวดมากขึ้นเมื่อยืน นอน หรือเมื่อมีการเคลื่อนไหวของศีรษะและคอ อาจเกิดจากความผิดปกติของระบบน้ำในโพรงสมองและไขสันหลัง หรือกระดูกต้นคอ เก้า อาการปวดศีรษะที่เกิดขึ้นข้างเดียวตลอดเวลา หรือมักปวดในบริเวณด้านหลังของศีรษะ แสดงถึงพยาธิสภาพที่อาจเกิดอยู่บริเวณนั้นของศีรษะ หากเป็นอาการปวดศีรษะทั่วไป มักมีการสลับข้าง ซ้ายขวาบ้าง แต่มักพบว่าจะปวดข้างใดข้างหนึ่งมากกว่าอีกข้าง ทั้งนี้เมื่อมีอาการปวดศีรษะครั้งแรก แม้จะมีหรือไม่มีอาการดังกล่าวข้างต้น ควรไปพบแพทย์เพื่อประเมินว่าเป็นโรคปวดศีรษะชนิดใด ส่วนผู้ที่มีอาการปวดหัวอยู่แล้ว หรือปวดศีรษะครั้งแรกแล้วมีสัญญาณอันตรายดังกล่าวข้างต้น ให้รีบมาปรึกษาแพทย์ระบบประสาทโดยเร็ว เพื่อสืบค้นสาเหตุที่อาจเป็นอันตรายได้ และเพื่อให้ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที และตรงกับโรคที่เป็นสาเหตุ การตรวจวินิจฉัยที่สำคัญ ได้แก่การเอ็กซเรย์สมองด้วยคอมพิวเตอร์ หรือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า การเจาะเลือดตรวจทางห้องปฏิบัติการและอื่นๆ ตามแต่โรคที่แพทย์วินิจฉัย ถึงแม้ส่วนใหญ่ของโรคปวดศีรษะจะไม่เป็นอันตราย แต่การรักษาอย่างถูกต้องเป็นสิ่งสำคัญ ที่ทำให้การดำรงชีวิตเป็นปกติสุข การคอยสังเกตสัญญาณอันตราย หรือความผิดปกติจะทำให้การวินิจฉัยและรักษาได้ทัน และส่งผลกระทบกับผู้ป่วยน้อยลงได้ เรื่องของอาการปวดหัวจึงเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราควรคอยสังเกตความผิดปกติที่เกิดขึ้น เพราะแพทย์จะได้วินิจฉัยและรักษาได้ทันท่วงที ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดสาระความรู้จากช่อง iHealthy Report ในครั้งต่อๆไปด้วยนะคะ